เพื่อบำเพ็ญกุศลให้กับถวายแด่บูรพาจารย์และผู้มีอุปการะคุณ หลังจากนั้นนะครับ พระสงฆ์จะได้อนุโมทนา อุทิศส่วนกุศลให้กับบุคคลเหล่านั้นนะครับ ซึ่งบูรพาจารย์และบุพการีนั้นเป็นผู้มีคุณูปการต่อสถานที่แห่งนี้นะครับ ต่อวัด วัดป่าดงเมืองแห่งนี้นะครับ